โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
รักเด็กดูแลเด็กแบบดูแลแบบจนโต
คือปกติเขาแบบว่าชอบชอบไปซื้อผู้หญิงอะไรเงี้ยแต่เขาเลยว่าแบบหมายถึงว่าแฟนเดย์ไงเช่าไงแบบเช่า
น่ากลัว
คือแบบถ้าเกิดว่ามิเกลไปกับเขาขอสักแสนหนึ่งเขาก็ให้
เรียบร้อย
คนเนี้ย
พี่ชายอยู่ตรงไอ้นี่ใช่ไหม
ว่าว่าไงครับว่าไงครับ
อยู่ตรงไอ้เขาดาวเขาใช่ไหม
เออข้างโรงพยาบาลใหม่เลยครับ
ข้าง
ข้างโรงพยาบาลใหม่ที่เผา
ลุงหนูยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะหนูหนูดูเฉยๆหนูเปล่า
ดู
ทีละ
หนูไม่ได้ทำอะไรเลย
มาน้ำมันหมดแล้วน้ำมันหนีน้ำหมด
เราแยกย้ายกันไป
เติมไหม
เราแยกย้ายกันไปฟาร์มไหม
ใช่ครับน่าจะไม่ต้องการคนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนอยู่นานๆน่าจะไม่ค่อยดี
ๆเราแล้ว
ใช่พี่อยู่นานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจ
เรียบร้อยสองคน
อย่าให้นานเกินไปอ่ะ
ก่อนอะไรอะไรจะสาย
ใช่พี่
สวัสดีครับ
พี่เบนนี่
มาเอา
ว่าไง
ปั่นจักรยานมาเหรอ
อะไรที่อยู่ตรงเนี้ยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยสภามาสภามา
เกลลุงงอม
โอ้โห
มาแล้วนะพี่พี่
นาศิลาคิดถึงเขาแต่ว่านาศิลาบอกว่าให้เอาร่างเราไปอ่ะ เป็นยังไงก็ได้ให้เอามาเป็นศพอะครับ
บายบาย
อย่ามาใกล้พี่เลย
บ้านหนูโดนอย่าเข้าไปนะหนูยิงอย่าเข้ามา
เราต้องทำให้เรื่องบางเรื่องมันง่ายขึ้นนะมิเกล
จริงครับ
ช่วยถือว่าช่วยกันได้ไหมล่ะ
ใช่ถือว่าช่วยพวกพี่ด้วย
ถือว่าช่วยพวกพี่ด้วย
มิเกล
การปลุกยาสลบก็ไม่ต่างอะไรจากการ
พี่จะทำร้ายปู่จริงๆหรอปูตัวหนูสิออกจะเด่นตัวเล็กๆตาดำๆอ่ะ
พี่มีแต่มือเปล่านะคะมิเกล
อืมพวกพี่มีแต่มือเปล่าซะด้วย
เป็นภารกิจที่นาศิลามอบหมายให้มาให้เอามิเกลไปหานาศิลา
แล้วถ้าเอาไปไม่ได้ล่ะ
อย่าทำได้เลยครับ
พี่ก็ทำตาปิบๆใส่มิเกลเนี่ย
จริงพวกพี่ชายนี่ก็ช่วยก็ได้นะครับก็จิ้มจิ้มให้หน่อยก็ดี
มันจะไม่มีปัญหาตามหลังใช่ไหมครับ
มีครับได้ตังค์เพิ่มด้วย
มิเกลมิเกลเชื่อฟังผู้ใหญ่เถอะ
อย่าอย่าอย่าไม่เอาพี่
อย่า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 
เก็บมีดปอกมะม่วงซะพี่เอา
กูต้องเชื่อใครเนี่ยตอนนี้กูงงไปหมดละ
ไม่รู้
ไปด้วยกันได้ไหมคะ
เรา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 อยู่นิ่ง
ใช่พี่ลง
ไม่ไม่เราไปด้วยกันได้ไหมล่ะแล้วแบบเราก็แบบ
เป็นเป็นไม่ได้เหรอนะ
ไม่ได้ค่ะเราต้องไม่กินข้าวแล้วก็อดอาหารไป
เดี๋ยว ขอขอขอพี่พี่เดี๋ยวพี่พี่
ว่าไง
ผมทำความสะอาดถนนอยู่ครับ
ตกลงคนไหนจะดูแลหนูล่ะ
เสื้อน้ำเงินครับ
เสื้อน้ำเงินครับเสื้อน้ำเงิน
ครับ
เขายืนรอหนูนานแล้วเนี่ยหนูไม่พาเขาไป
จริงเหรอพี่
ใช่ครับอุ้มไปได้เลยครับ
เบิกเบิกรถแรงเบิกรถแรงแล้วภาย
ถ้าเกิดเขาไม่ยอมไปก็เอาเอาไปเป็นแบบว่าร่างไร้วิญญาณ
ได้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 โอ้โหโอ้ไอพวกนี้
เรา
ได้ครับ
แล้ว
ถ้าถ้าเป็นงานก็ได้หมด
เขาจะโดนไปไปกันเถอะ
เต็มที่เลยครับ
มันมันคืองานใช่ไหมพี่พี
ใช่พี่มันคืองานพี่มันคืองาน
เอาชิบหายแล้วมันเป็นงานใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่งานอะพี่นั่งเลยนะ
พี่พี่สภามั่นใจว่าผมจะปลอดภัยหรือเปล่า
ไม่เอาเรื่องมาดีลกัน
ทำให้ลุงประทับใจ
เกลไม่ได้
คน นี้คนนี้เป็นหนุ่มหนูพี่ต้องดูแลเขาด้วยนะ
คนคน
พี่มิเกล
ไม่แต่มิเกลต้องไปเป็นร่างอะ
ถู
ต้องไปเป็นศพครับ
เราเรามีมีดไหมเรามีมีดไหม
ไม่ไม่มีครับผมยังไม่มี
ใครมีมีดนะเรากินข้าวยังอ่ะเรากินข้าวยังครับ
หนูเราไม่ดิมแล้วหนูเอามีดตัวเองแทงตัวเองได้ไหมนะ
ไม่ได้อ่ะ
ไม่น่าได้ครับ
งั้นหนูแทงน้องแทงน้องผู้ชายนะจะได้อุ้มไปด้วยกัน
ไม่ได้ไม่ได้คือเขาต้องให้มิเกลเป็นศพอย่างเดียว
ไม่ไม่ไม่ไงก็มิเกลจะ
ไม่เพราะว่าผู้ชายตะกี้น้าบอกว่าให้หาแฟนไม่ใช่หรอ
ไปด้วย
ไปด้วยไม่ใช่ไง
ใช่
ว่าน้าไม่ทำอะไรหรอก แต่ว่ามิเกลอะต้องไปเป็นร่างอย่างเดียว มิเกลไป
เราไปหา
พี่มีอะไรมานี่มานี่มานี่นะนี่นะ
ไม่เอาไม่เอาพี่เบ
เกลเกลเกลสองคนครับ เกลสองคนครับ เกลสองคนครับ
ไม่ไม่พี่เบ
ไม่ไม่ไม่เอาไม่ได้นะไม่ได้นะ
ไม่ไม่
เกลเกลมานี่ก่อน
ไม่เอา
ข้อความจากน้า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 
ไม่ไม่ไม่มีอ่ะข้อความจากน้าอะไรไม่มีหรอก
ข้อความจากน้า ฟังฟังมานี่มานี่เกล
พี่อะ
เกลเบอร์อะไรเกลเบอร์อะไรเกลเบอร์อะไรเก้าสี่ตัวใช่ไหม
หนูเริ่มตัวแล้วไม่รู้จะเชื่อใครดีอ่ะ
เชื่อพวกพี่
เออพี่หนูตัวนะ
ไม่แล้วถ้าไม่ไปเป็นร่างได้ไหมครับ แบบว่าไปไปถึงที่นู่นทีเดียว
ไม่ได้ ค่ะ
ได้ครับ
โทรหา
อย่าไปเชื่อพี่เบย์อ่ะ
ต้องโทรหาลุง
เราโทรหาลุง
เกลเกลเกลดูข้อความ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 พี่
ดูเกล
ดูข้อความพี่ดูข้อความพี่
ตอนนี้สภามีสองชุดแล้วครับหรือไง
อันนี้เป็น
ฝึกครับฝึกเอาให้ให้ภารกิจเด็กฝึกมาครับ
ยากซะด้วย
พี่โชกุน
จริงเหรอจริงเหรอนะ
ก็พี่ไงพี่บอกข้อความจากน้าไง
ไอเกล
เอาเอาไม่รู้น้าบอกพี่เองเดี๋ยวอเอาไงไม่รู้ ไม่รู้
ไอเกล
ไม่รู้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 
พี่โชแทงมิเกลให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
มา
หนูต้องพาเขาไป นั่นไงว่า
เกลเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวก่อน อะไรอ่ะ มีอะไร เดี๋ยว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 
พี่โจพี่โจพี่โจ
อะไรอ่ะ
พี่หนูขอโทษ หนูขอโทษ หนูขอโทษนะ
ใจเย็น
หนูขอโทษ
ข้างไงเกลข้างสภา
ไหนอ่ะพี่ พี่เอาเอาเอาหนุ่มหนูไปด้วยหนุ่มหนู หนุ่มหนูอยู่
หนูหนูจะเอาไปให้หนูให้หนุ่มหนูโดนฆ่าหรือไง
ทำไมอ่ะ หนูหนูทำตามคำสั่งเฉยๆน่ะ
อืม แต่ว่ามันไม่ใช่คำสั่งจากน้านะ
ก็ไม่เป็นคนบางคนบอกว่าลุงเป็นคนสั่ง
โดนหลอกแล้ว ไปพี่เกล เอ้าศพน้องไปไหนวะ
ยังไม่ได้ตั้งไม่ไม่ได้ตั้งใจใช่ปะ
ลุงน้ำหนูจัดการเรียบร้อยแล้วลุง
โอเค ได้กี่หัว
ค่าได้สองได้ค่าได้สองครับนะ
ได้สองเหรอ
ใช่ครับ
อีกคนนึงเขาต้องร้องน้
เอ๊ะ
ครับนะ
กูลืมบอกมะ
ครับผม
ว่าที่จะจ่ายให้มิเกลอะคือเงินส่วนตัวของมึง
เกลน้องรักพี่ไม่มีตังค์ว่ะ
ำมันต้องเลยที่มึงเลี้ยงสามมึงเลี้ยงได้
มึงกูแล้วด้วยจังหวะนี้จังหวะนี้มึงกูแล้วด้วย
ไอ้เกลอะไรเนี่ย เอ็งด่าพี่ทำไมน้องรัก
มีคำไหนที่หนูด่าเหรอ
มึงกูมาชัดเลยอะเมื่อกี้
หนูก็แค่พูดเฉยๆอ่ะ
หัวละหมื่นได้ไหมถ้างั้น
เบ สามหมื่นที่เพิ่งเพิ่งได้ไปอ่ะ
กินเนื้อ
เดี๋ยวกูช่วยมึงออกละหมื่นหนึ่งอ่ะ เกลนี่เรียกอะไร
หนูกระเป๋า หนึ่งสองหมื่นน้
ได้เงินเหมือนไม่
อ่า
ำขอบคุณ
แล้วเดี๋ยวเอาที่เบอีกสามหมื่นนะ
น้ำดู
ได้เงินเหมือนไม่ได้
หนึ่ง
ยังไม่กินอีกเหรอวะไอเบ
เกลเกลก็บอกไปเลยครับ
เอาหนู เนี่ยสสามคนมานี่หน่อย
ครับนะ
ให้ไปทำอะไรครับ
จะไปเอาร่าง
รวยแล้วรวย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 
ไอเบตะกี้มึงบอกกูว่าอะไร
เขากำลังแบบคือผมจอดอยู่ฝ่ายตรงข้ามครับนะ เห็นเขาสามคนเหมือนคุยกับมิเกลอยู่ครับอันนี้ไม่รู้ว่าคุยอะไรกับมิเกลต้องถามมิเกลเลยครับนะเพราะผมจอดอยู่ห่าง
อ่ะเกล
ครับ
เขาคุยอะไรกับเอง
เขาบอกว่าลุงให้มาตามหนู แต่หนูต้องไปเป็นศพ
อือฮึแล้วไงต่อ
แล้วหนูก็บอกว่าเดี๋ยวหนูเอามีดแทนตัวเองได้ไหมผมก็ไม่ได้ แล้วพี่เบคอนก็บอกหนูว่า พี่เบคอนบอกหนูว่าให้ฆ่าไปซะสามคนนี้
ๆว้าย
หนูต้องรอฆ่าหมดเลยเหลือคนเดียวเขาพี่ชื่อรก
ผมบอกให้พวกคุณเอามาเป็นศพ นั่นหมายความว่าทันทีที่คุณลงจากรถ คุณต้องลงมือทันที ไม่ใช่คุณไปทำข้อตกลงกับเป้าหมาย ใช่หรือไม่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วคุณทำข้อตกลงเพื่ออะไรครับ แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าคำสั่งผม ผมไว้ใจคุณไม่ได้ ผมจะมีพวกคุณไว้ทำไม
เอาชิบหายแล้ว
หนูขอโทษนะพี่หนู
นี่คือบทเรียนแรกนะจำซะ
ครับผม
เกลออกไปข้างนอกก่อนเกล
โอเคนะ
มันคือบททดสอบเหรอ อ๋อเหมือนรับเข้าสภาเลยอย่างงี้พี่เขาใจดีอ่ะ ใช่ไหม ใจดีก็
ผิดอ่ะ เออแล้วหนุ่มเกลล่ะ อุ้ยข้าวไม่มีอีกหนูหิวอ่ะอ่ะหนูหิวอ่ะลุงลุง
แม่งกูจะตาย ตายหมด นึกว่าด้วย
เกียร์กับเพกไอ้เกียร์กับ เกมเป็นไรน้อง เป็นไรน้อง
จะทำร้ายหมูน้ำด้วยสามคนน่ะ
เป็นไรน้อง แล้วอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
คนน่ะ
เขาตุยไปหมดแล้วเขาอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
เขาอยู่แถวนี้ มา
อ๋อน่าจะเป็นศพอยู่ที่พื้นแล้วเรามองไม่เห็นมากกว่า เนี่ยไอเกลแบกออกมาแล้วเนี่ย
อยู่ข้างใน อีกคนน่ะ
อ่ะปลุกขึ้นมาเลย
ไม่ใช่